ประชุมมาเหนื่อยๆชวนมาพัก 1 วัน Mindful Trip เริ่มที่ชุมชนพูนบำเพ็ญ ริมคลองบางเชือกหนัง เขตภาษีเจริญ แค่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติยามเช้า และฟังเสียงดนตรีไทยก็สงบใจอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งได้ยินเสียงแม่ๆป้าๆในชุมชนคุยกันอย่างสนิทสนมช่วยเหลือกัน ยิ่งทำให้อบอุ่นใจ
เพื่อนก็มาหาเพื่อนเขาหาคนคุยเขาคอยนะ
ร้านอาหารในนี้ก็เป็นฝีมือแม่ๆพี่ๆน้องๆในชุมชนรสอร่อย ราคาน่ารักมาก เวิร์กช็อปทำขนมไทยผกากรองทองเอกเสน่ห์จันทร์ที่ใครจะมาต้องจองล่วงหน้า มีการให้ความรู้ก่อนทำด้วยนะคะ Mindful Workshop แบบนี้ต้องใจเย็นๆ ไม่รีบร้อน ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สวย เพราะเราไม่ได้มาแข่งกับใคร จากผกากรองกลายเป็นกะหล่ำปีไปแล้วสำคัญกว่าคือการได้ใช้ประสาทสัมผัสอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ ส่วนใครที่เขาทำสวยก็ให้เขาทำไปค่ะ สุดท้ายได้ขนมที่ทำกลับไปทานด้วยนะ ยังมีอีกหลายเวิร์กช็อปจากแนวคิดของชุมชน ใครเก่งอะไรก็สอนสิ่งนั้น เมื่อเราจากไปให้ฝากภูมิปัญญาไว้ ก่อนกลับก็นวดป้าสำราญบอกว่าใครชวนไปนวดที่อื่นก็ไม่ไป เพราะอยากให้คนมาที่นี่แล้วสบายตัว ไปกันต่อที่ที่ 2 นั่งเรือไปวัดอรุณยามเย็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงเทพชาวต่างชาติชอบชุดไทยมาก มานั่งสมาธิที่พระอุโบสถให้ใจสงบ หรือจะบนสนามหญ้าข้างต้นศรีมหาโพธิ์หาโอกาสถอดรองเท้าเดินสัมผัสหญ้า grounding ที่สุดท้ายวัดโพธิ์ซึมซับบรรยากาศความศรัทธา เดินช้าๆ มีสติอยู่กับความรู้สึกตัว ตีฆ้อง sound healing ไปในตัว ปิดท้ายด้วยนวดวัดโพธิ์แบบ original ซึ่งดีมากๆ โดนเส้นทุกจุดสมคำร่ำลือที่ยูเนสโกให้นวดแผนไทยเป็นมรดกโลก Mindful Trip วันนี้ทำให้อิ่มเอมทั้งกายใจจิตวิญญาณเป็น magic moment ที่อยากชวนให้มาลองกัน